สวัสดีครับ วันนี้พี่เอ็มก็มารับรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ ก็คือเจ้า yaris a t i v ก็คือ yaris 4 ประตูคันนี้นั่นเองนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นรุ่นสปอร์ตนะครับ รถผลิตคศ 2020 แต่จดทะเบียนปี 2021 อ่ะ ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ว่ารถมันต้องผลิตก่อนที่จะมาขายจดทะเบียนถูกไหมครับ เอาเป็นว่านะครับ รุ่นโมเดลคศ 20 แต่จด 21 นะ พูดสองรอบทำไมวะเนี่ย อ่ะ มาดูกันครับว่าพี่เอ็มดูอะไรกันบ้างนะครับ พี่เอ็มก็จะดูเรื่องของโครงสร้างนะครับ อย่างเมื่อสักครู่นี้ก็ดูซีลตะเข็บฝากระโปรง ดูน็อตว่าถอดขยับไหม แล้วก็ดูความสมบูรณ์ภายในห้องเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขั้วแบตเตอรี่ สภาพแบตเตอรี่ กรองอากาศ น้ำมันเครื่อง ของเหลวต่างๆนะครับ แล้วก็มุดดูใต้ท้องรถเมื่อกี้ว่ามีสนิมไหม มีกระทงกระแทกอะไรด้านใต้หรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นก็มาตรวจดูโครงสร้างกันต่อ ที่ดูด้านหน้าฝากระโปรงแล้วก็ต้องมาดูด้านข้างด้วยนะครับ ประตูคนขับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โครงสร้างจอประตูซึ่งเป็นโครงสร้างหลักเสียรูปหรือเปล่า มีการกระแทก มีการดึงโครงสร้าง มีการเคาะการตัดการต่อหรือเปล่า พวกนี้ก็จะดูเป็นมาตรฐานทุกคันนะครับ ซีลซุ้มล้อหลังนะครับ มีการกระแทกเบียด มีตัดต่อชิ้นส่วนหรือเปล่านะครับ ฝากระโปรงท้าย ดูซิน็อตมันถอดขยับ มีถอดฝากระโปรงท้ายไปเคาะหรือไปเปลี่ยนหรือเปล่า มีการชนมาหรือเปล่านะครับ ถาดยางอะไหล่นะครับ มีการกระแทกด้านท้าย หรือมีการกระแทกด้านใต้หรือเปล่า ซึ่งดูแล้วซ้ายก็ไม่มี ขวาก็ไม่มี ทุกอย่างเลี่ยมเรเรไรนะครับ มีรอยตรงนี้นิดนึง อ่ะ ชายล่างสเกิร์ตด้านหลังนิดนึงมุมขวาจะถอยขูดขูดขีดขีด อันนั้นไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสนะ อ่ะ มาดูกันต่อครับ ดูหน้าขวาหลังแล้วมาดูซ้ายกันต่อ ก็ดูซีลบานประตูนะครับ ดูกลอนประตูตัวรับ ดูน็อตยึดบานพับประตู ดูซอกประตูนะครับ ดูการยึดต่างๆ การเชื่อม การสปอตโครงสร้างหลักทั้งหมดของรถคันนี้พูดได้คำเดียวเลยว่าเดิม 100%นะครับ เอาเป็นว่าเรื่องโครงสร้างดีครับ ดูทั้งชายล่าง ดูทั้งอาร์คหลังคา ดูทั้งซุ้มล้อแล้วไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับ รถใสๆใสๆ แล้วก็ยางปี 2023 นะ ดอกยังดียังสวยอยู่ใช้ได้เลยนะครับ ของดันลอปเอาเป็นว่าเคลียร์ผ่านคุณภาพสภาพรถคันนี้ใช้ได้นะครับ ทีนี้มาดูด้านในกันนะครับ นี่คู่มือรถจากโรงงานมีมาให้นะครับ แล้วก็รถคันนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้ เช็คระยะครั้งต่อไปที่ไมล์ 97,000 นะครับ 97,000 แต่ปัจจุบันเนี่ยเลขไมล์ 93,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะ ฉะนั้นรถคันนี้เช็คศูนย์ทุกระยะนะครับตะกี้ไปเช็คประวัติศูนย์มาให้แล้วด้วยนะครับ แล้วก็แท็กน้ำมันเครื่องล่าสุดก็คือบอกว่าครั้งต่อไปให้เข้าที่ 97,000 กิโลนะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเลขไมล์อยู่ที่ 93,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ก็สบายใจได้เลยว่าได้รถคุณภาพดีไปใช้แน่นอนนะครับ รุ่นนี้มีกล้องมองหลังด้วยนะครับ ส่วนแอร์ก็จะเป็นแอร์ออโต้นะครับ เราสามารถกดออโต้แล้วให้เขาทำงานตามอุณหภูมิที่เราเซตให้เขาได้เลย มี control เครื่องเสียงพวงมาลัยมาให้ใช้งานเสร็จสรรพนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้นะ ได้แบรนด์ตลาดแล้วออปชันก็ดีพร้อมใช้เลยนะครับ ไฟหน้าก็ติดทั้งหมดนะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้ใช้งานด้วย Work work very work work ส่วนเบาะภายในก็เรียบร้อยดีนะครับ กุญแจมีมาให้ 3 ดอก โคตรแหลมนะครับ กระจกมองข้างปรับแล้วก็พับด้วยไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังปรับกระชับมือ control เครื่องเสียงได้ที่พวงมาลัย เชื่อมต่อบลูทูธได้กับเครื่องเสียงในตัวรถ แล้วก็รับโทรศัพท์ผ่านที่พวงมาลัยได้เลย เบาะเป็นกึ่งหนังกึ่งผ้านะครับ ให้ความรู้สึกดูดีนะครับ แล้วก็จุดที่สัมผัสหลังกระตูดเราเนี่ยเป็นผ้าก็ไม่อมความร้อนนะครับ นั่งสบาย โอเค ประมาณนี้เลย โดยรวมรถน่าใช้มากนะครับ เลขเครื่องตรวจสอบให้แล้วนะครับ ว่าตรงตามเล่มทะเบียนนะครับ นี่เลขเครื่องใสๆไม่มีเจียไม่มีตอกใหม่นะครับ เดิมๆโรงงาน เลขถัง หรือเลขแชสซีก็ตรวจสอบให้แล้วว่าตรงแน่นอนนะครับ อันนี้เป็นรอยดินสอลอกลาย เอานิ้วถูๆไปก็เปื้อนเป็นขี้ฝุ่นดินสอที่ติดนิ้วขึ้นมาเลยนะครับ เอาเป็นว่ารถสวยมือเดียวนะครับ แล้วก็เช็คศูนย์โตโยต้าทุกระยะ ตรวจสอบทั้งตัวรถ แล้วก็ตรวจสอบทั้งเรื่องเอกสารให้ครบถ้วนแล้ว ใครสนใจเอาไปใช้เลยนะ คันนี้จดทะเบียนปี 21 รถยังใหม่มากๆเลย
เรียบร้อยครับ ได้ตัวรถสวยๆ เป็นที่เรียบร้อย ถ้าใครชอบนะครับ Yaris Ativ นะครับ ปักหมุดไว้ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังแบบละเอียดอีกทีหนึ่ง วันนี้เดี๋ยวกลับบ้านกันก่อน
หลังจากรับตัวน้องมาแล้วนะครับ ก็มาเติมน้ำมันกันก่อน เติมไป 1,000 นะครับ น้ำมันเต็มถังเปรียบเลย เข็มนี่แทบจะทะลุถังเลยนะครับ เพราะว่า yaris เนี่ยเป็นรถอีโคคาร์รถเล็กนะครับ ก็เติมน้ำมันไม่กี่ตังค์เนี่ยก็เต็มแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามารับตัวน้องเนี่ยก็ตอนค่ำแล้วนะครับ ก็เลยอาจจะไม่ได้ลง detail อะไรละเอียดมากมายนะครับ โดยภาพรวมก็ เล่าให้ฟังก่อนว่าเป็นรถมือเดียวนะครับ รถสวยสภาพดีนะครับ แล้วก็เช็คศูนย์ตลอด เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าใครสนใจรายละเอียดแบบละเอียดยิบยิบถ้าใจร้อนนะ ทักมาส่วนตัวหรือทักมาในเพจก่อนได้เลย ถ้าใจร้อนนะครับ แต่ถ้าใจเย็นเดี๋ยวรอคลิปฉบับเต็มอีกทีหนึ่งไปละ